สวัสดีครับนี่เปิดตัวแบบคุ้นๆนะครับพบกับการรีวิวนี่เหมือนไหมก๊อปมาเลยเป๊ะๆสวัสดีฮะวันนี้เราจะมารีวิวถังป๊อปคอร์นครับผมSpider-Man Across the Spider-Verse ซึ่งจริงๆมันออกมานานแล้วนะของอันนี้เป็นของ Major Cineplex ครับผมไม่ได้ unbox มันสักทีเราก็เลยถือโอกาสมา unbox ในวันนี้เลยดูเดียวๆอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันดูกลมๆเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเอามาต่อกันได้แล้วก็เป็นตึกซึ่งมันจะมี3 character นั่นก็คือ Spider-Man 2099 คือมิเกลโอฮาร่าให้เสียงภาษาไทยโดยพี่โอพิชาภพนะครับแล้วก็ Miles Morales ให้เสียงภาษาไทยโดยผมเองแล้วก็Spider-Gwen ครับผมให้เสียงโดยพี่ออมแอมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะทีเดียวเลยพร้อมกัน ปึ๊บดูจากสัญลักษณ์แล้วก็น่าจะต้องเป็นนี่ให้ดูสัญลักษณ์ชัดๆให้ดูรอบๆก่อนเห็นไหม อ๋อกำลังจะบอกว่าให้ทายอะไรข้างๆก็เห็นหน้าชัดอยู่แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างๆอีกด้านหนึ่งเห็นไหมข้างๆเห็นเลยว่าเป็นหน้าของ Spider-Man 2099 ข้างหน้าจะเขียนว่า Spider-Man Across the Spider-Verse แล้วก็เรามาเปิดดูกันครับนี่ข้างในจะมี figure อยู่ครับเราจะพลาดได้ยังไงกับ Spider-Man โอ้ detail ดีนะ สวยอยู่ตัวใหญ่มากถ้าเทียบแบบถังป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยสเกลนี้ดีอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว figure เนี่ยเขาก็ทำมาให้ติดตึกได้นะครับติดกับตึกนี้ได้นี่เดี๋ยวจะให้ดูสวยนะสวยมากๆแต่เรื่องอาจจะเก็บ detail ไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่แต่ว่าไซส์คุณภาพอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่ติดตึกให้ดูกันก่อนนี่มันจะเป็นแบบนี้ เปิดได้ไงวะนี่เห็นไหมนี่มันจะเกาะตึกแบบนี้สวยนะ ตัวเบลเลอร์เลยน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าคลิปนี้จะรีวิวไม่ได้เยอะมากนะแบบไม่ได้ละเอียดแบบว่าไม่ได้นานมากเพราะว่า detail ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็จะให้ดูเหมือนกันมีสัญลักษณ์แต่ว่าข้างๆเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นรูป Spider-Man ชัดขนาดนั้นเหมือนตัว มิเกลนะครับของมิเกลจะเห็นเลยว่าเป็นตัว Spider-Man เลยอ่ะเรามาแกะกันดีกว่า ฟึบมาฝั่งนี้ เหมือนเดิมข้างในก็จะมี Spider-Man ชึบนี่อ่ะให้ดู detail ให้ดู detail นี่อันนี้ตัวจะย่อมลงมาจากมิเกลนิดนึงครับก็ตามถ้าเทียบสัดส่วนก็ไซส์ตามหนังเลยมิเกลจะตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่ามากเลยด้วยตัวเบลเลอร์เลยโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้โดดมากแต่ว่าเอาจริงๆตัว texture ของเขาเนี่ยชุด Spider-Man เนี่ยก็ทำมาแบบเรียบๆเลยไม่ได้มี texture อะไรมากมายเป็นสีเรียบๆก็สมราคากับคุณภาพที่เป็น งานถังป๊อปคอร์นนะก็โอเคไม่ได้แย่แต่ว่าชอบการ create ที่เขาเอามาต่อตึกแล้วก็เอามาต่อด้วยกันได้นี่อ๋อ มันเสียบอยู่ข้างบนเลยคือต่อให้ใส่แล้วก็ยังเปิดได้ นะของไม้จะเกาะอยู่บนหัวตึกมองข้างๆดูเอวคอดมากดูอ่อนแอนนิดนึงมาเราจะไปตัวต่อไปกันเฮ้ยเอาจริงๆมีแค่มิเกลตัวเดียวเลยนะที่ข้างๆแล้วจะเห็นว่าเป็นตัว Spider-Man อันนี้เป็นสัญลักษณ์ก่อนสัญลักษณ์ของเกวนแล้วก็ดูข้างๆเหมือนกันจะมีด้านตาสัญลักษณ์ใหญ่ๆของ Spider-Man 1ด้านและที่เหลือก็จะเป็นสัญลักษณ์เล็กๆแต่ว่า จะมีแค่ของมิเกลตัวเดียวจริงๆที่เห็นว่าเป็นตัว Spider-Man ส่วนที่เหลือจะเป็นแบบธีมสีเฉยๆ อ่ะ เรามาแกะของเกวนต่อเกวนน่าจะตัวเล็กสุดละมั้งเดี๋ยวเราจะเอามาลองต่อกันดูนะครับ นี่ปิดก่อนนี่อ่ะเกวนมองด้านข้างดูตัว อย่างที่บอกโดยรวมก็ถือว่าไม่แย่โอเคอยู่ โอเค อ่ะ ของเกวนจะดูตัวเล็กมากแต่ว่าดูจากภายนอกก็น่าจะรู้ได้อยู่ครับว่าจะต้องติดอันไหนบนกลางล่างนะ ตัวก็คือใส่แล้วก็ยังเปิดฝาได้เหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกัน มิเกลอยู่ข้างล่างแน่ๆ เกวนก็อยู่ตรงกลาง นี่เห็นไหมตอนอยู่อันเดียวมันก็สวยนะ แต่พอมารวมกันมันสวยกว่ามากๆ เพราะว่ามันดูเป็นตึกเลย อาจจะแบบ detail figure อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดแบบเป็น figure ปกติทั่วไปแต่ว่าก็ถือว่าดีเลยล่ะ ไม่ได้แย่แบบหน้าตาประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดีอยู่ แล้วก็จริงๆ งานนี้จริงๆเป็นตัวที่ขับขาดตลาดอยู่นะ ตอนแรกวันเปิดให้กดซื้ออะไรเงี้ยหมดไวมาก สวยนะสวยนะชอบชอบชอบดีมากเลย เอาแบบเหมาะกับการตั้งโชว์มากแบบอินกับความเป็น Spider-Man มากเพราะว่าแบบมันอยู่บนตึกอยู่พอดี และสำหรับใครที่ถามราคาว่าชิ้นละเท่าไหร่หรือว่าชุดละเท่าไหร่นะครับ ตอบตรงนี้ได้เลยครับว่าจำไม่ได้ครับลืมครับ เป็นปกติของการซื้อของเล่นแล้วมันจะมีระบบลบความจำอัตโนมัตินะครับ หลังซื้อเกิน1อาทิตย์มันจะลืมแล้วครับ เอาละครับก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวถังป๊อปคอร์นของเมเจอร์นะฮะที่เป็นคอลเลกชัน Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับนี่ที่มีทั้งหมด 3 แบบสวยมากๆเลยนะ ผมชอบมากๆเอาจริงๆ ชอบตั้งแต่ตอนเห็นตอนแบบเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกแล้วสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะพูดอะไรต่อดีวะ
ขายครับ
มีใครมีบ้างไหมมีใครมีบ้างไหมถ้าสมมุติคนแบบว่าคุณผู้ชมทางบ้านโหใช้คำได้ฟรีทีวีมากๆ คุณผู้ชมน้องๆหนูๆทางบ้านเนี่ยมีเนี่ยเรา inbox มาพูดคุยได้นะว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนบ้างนะครับสำหรับผมนี่จริงๆผมชอบทุกตัวเลยนะ แต่ผมติดเกวนนิดนึงตรงที่แบบสีตรงนี้มันดูลอยๆไปนิดนึงอ่ะมันไม่ค่อยกลืนกับสีตรงนี้มันดูแปลกๆไปหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะอาจจะมีอะไรติดๆขัดๆบ้าง อาจจะพูดไม่ค่อยถูกปิดคลิปไม่ค่อยถูกบ้างนะครับ แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจนิดนึง จะพยายามหาคอนเทนต์หรือว่าพยายามหาอะไรทำมาให้ดูเรื่อยๆ แต่ว่าหลักๆก็น่าจะเป็นรีวิวแหละครับรีวิวของเพราะว่ามีของเล่นเยอะแยะมากมายก่ายกองที่ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้รีวิวเลย ส่วนถ้าใครอยากให้ทำอะไรหรือว่ามีอะไรอยากเสนอพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะลองไปดูแล้วลองพิจารณาดูว่าอุ๊ยอันนี้น่าทำหรือว่าอันนี้ความคิดน่าสนใจเราก็จะทำฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KP Channel ด้วยนะครับ ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> เป็นการพูดปิดคลิปที่ดูทุลักทุเลหน่อยแต่ว่าฝากด้วยจริงๆ พยายามทำออกมาให้ดีแล้วก็ตั้งใจอยากจะทำออกมาให้มากๆเลยนะครับผม เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ